อืมจะมันกัดดิ ส่วนตัวนี้ บ่มั่นใจคือกันนะพี่น้องจ๋า บ่มั่นใจว่าเป็นดาบนารายณ์บ่เนาะ แต่ว่าเห็นไปเบิ่งใน YouTube เพิ่นก็ว่าเป็นดาบนารายณ์นั่นแหละ ไปเพิ่นจะคือกันกับว่านหางช้างเนาะ ดอกก็ออกจากคล้ายๆกัน ใบเพิ่นน่ะจะขึ้นมา ขึ้นมาจากลำต้นแล้วก็มาเป็นเห็นบ่นี่ เห็นบ่เพิ่นจะเป็นมาเป็นหยักตรงนี้นี่ เห็นบ่นี่ เป็นหยักขึ้นมาแล้วก็จะแหลมขึ้นมาประมาณนี้ ที่ที่เขาเรียกดาบนารายณ์ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งคือกันจ้ะ แต่ว่า <laughs> เพิ่นออกมานอกกระถางแล้ว ดอกเพิ่นนั่นเนี่ย ขยายพันธุ์ด้วยแบบนี้นะคะนี่ เวลาเขาออกดอกมาแล้วเขาก็จะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ สามารถเด็ดเอาไปปลูกได้เลย หักไปปลูกได้เลยนี่แบบนี้นี่นี่ขยายพันธุ์ด้วยแบบนี้นะ นี่ก็ดอกเพิ่นแหละจ้ะ ดอกเพิ่นแหละโลนไปใส่เพิ่นก็จะเกิดมองหัน เวลาเพิ่นออกดอกมาแล้วเพิ่นก็จะล้มลงแบบนี้ แต่เพิ่นก็จะเกิดไปเรื่อยๆ จะได้ขุดขึ้นใส่กระถางไว้อีกที่หนึ่งอยู่ <laughs> หลายตะกี้หลายแห้ง เนี่ย เพราะว่ามันหกเนาะก็เลยบ่ได้ บ่ได้ดูแลรักษาเพิ่นปานใดนะนะ แต่ว่าเพิ่นก็งามนะตัวนี้เพิ่นมักงามเพิ่นอยู่ได้ทุกแบบเนี่ยอยู่ได้ทุกแบบเลยแต่สวยนะเพื่อนๆสวยมาก สรรพคุณของเขาก็คือ คุ้มครองภัยเหมือน สรรพคุณเหมือนเหมือนกันกับว่านหางช้าง คอยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีไม่งามที่จะเข้ามาในหมู่บ้านเรานะคะ เนี่ย เขาเรียกว่าดาบนารายณ์ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเนาะเพื่อนๆจ้าถ้าผู้ใดฮู้ชื่อจริงๆเพิ่นก็เม่น เขามาบอกใต้คลิปเนี่ยเด้อพี่น้อง ผู้ปลูกก็เห็นต้นไม้อันใดมันงามขอมาปลูกคือว่านั่นแหละ สรรพคุณก็เบิ่งเอาใน YouTube หรือใน Google ก็ฮู้มาพอคร่าวๆเนาะ มีกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปจ้ะเพื่อนๆมีเยอะอยู่ เพราะว่าเพิ่นนั่นดอกเพิ่นโลนไปนะ เพราะว่าต้นใหญ่เพิ่นน่ะขุดออกแล้ว ไอ้ปรับพื้นที่ใหม่อะนะ ปรับพื้นที่ใหม่ก็เลย เอาต้นเอาต้นใหญ่เพิ่นในกระถางนั่นออก เพิ่นก็เลยอยู่ในดินจังซี่แหละ มีกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปนะคะ เพื่อนๆโน่น โน่น เยอะอยู่ โน่น เยอะอยู่ค่ะ ใช่หมดเลย <laughs> จะได้เริ่มดูแลรักษาเพิ่นใหม่แหละ นี่ โอ้ยงามตัวนี้เพิ่นมักงามเนาะ ตัวนี้เขาชอบ ชอบอยู่ ในร่มก็ได้ในแดดก็ได้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ สวยนะ นี่ เดี๋ยวเอาเพิ่นลงใส่กระถางเราจะมาอัปเดตให้ พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะตัวนี้เนาะ เขาจะเป็นกอสวยมาก นี่นี่แหละ รอให้เอาขึ้นใส่กระถางแล้วเขาจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ